แป๊บนึงนะจ๊ะทุกคน แบตอยู่รอดไหมเนี่ย กลับบ้านมาแบบไฟลุกมาก loverrukk อยู่ไหนอะ ฮารุ
สวัสดีค่ะ
ไอจีมิวนิกเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง
โอ้
สวัสดีจ้าเป็นไง อี พี ล่าสุดอ่ะยัง
ยังยังยัง คืออยู่ออฟฟิศเวอร์ อี พีล่าสุด ผัดกะเพรา
อีกแล้วเหรอ เราลองเปลี่ยนเมนูไหม เราลองเป็นต้มแซ่บอะไรเงี้ย
มัน โอ๊ย มันแซ่บเกิน ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนี่ย
โอ้โห กระดูก <laughs> นี่ไงมิวมิวนิก ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้เพิ่งชวนไปนี่
อืม อืม
ชวนอีกสักรอบจ้า สวัสดีค่ะทุกคนใครที่รอดู คุณวานร้านชำเธอฉันส่งเธอไปแล้ว ขึ้นไหม เจจูน โอ๊ะ ทำไมอ่ะ นี่ไง invite ไม่ขึ้น ขึ้นแล้ว Welcome อ้าว
อ่าขาดอีกหนึ่ง
มาแล้วค่ะ
Welcome แล้วหนึ่งเหลือจูนที่ยังไม่ได้ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนรถค่ะ เป็นที่ที่สงบที่สุดของบ้านแล้ว
<laughs> เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งพุ่งมาจากรถเหมือนกัน ที่มาเลทเพราะว่ารีบขึ้นห้องก่อน
รถติดมากค่ะวันนี้
สุดๆทำไมของจูนเข้าไม่ได้อ่ะ ไหนดูซิขออีกสักรอบ เอ้ย ไม่ได้ น้องจูน น้องจูนลองดูไหมว่ามันขึ้นหรือเปล่า ไม่ฉันส่งเธอไปแล้ว เธอต้องรับฉันก่อน ฮารุฮารุ ต้นน้ำ เอ้า ไม่ขึ้นน่ะ ของน้องจูนไม่ขึ้นน่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาละ
ไม่มีมันบักหรือเปล่าหรือพวกเธอกดชนกันหรือปะ
ไม่เมื่อกี้พี่ก็เข้าไปอีกรอบหนึ่ง อ๋อหมายถึงพี่กับน้องจูนใช่ปะ
อืม
เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะแป๊บนึงนะ คือตอนนี้มีคนขอคำขอมาร้อยแปดมาก ซึ่งไม่กล้ากดเลย ตอนนี้ ทุกคนคะ เราขอเป็นสี่สาวเวลสโต
แล้วแล้วมิวนิกเข้ามาได้ไงหมายถึงว่าพี่มิวเป็นคนกดเชิญเหรอ
ใช่ เดี๋ยวนะ น้องจูน อ้าว หายไปแล้ว
อาจจะออกมาแล้วเข้าใหม่
โอ้โออ่ะ น้องจูนพี่กดไปหนึ่งทีน้องจูนขึ้นปะ
เกิดแต่กับจูน
มาแล้ว
เออ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อนเลยหนึ่งหาฟิลเตอร์ดีกว่า
ในที่สุด คือสี่สาวสี่สไตล์เวอร์
โอ้สภาพ
ดีนะที่ฉันเลือกฟิลเตอร์ใส่แว่นมา
ฉันมีแว่นเป็นของฉันเอง ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์
<laughs>
ฉันหาก่อน
ใกล้แล้ว อี พี ต่อไป อี พีแปด
โอ้ มันเวอร์เกิน
ใครจะอดใจไหวไหวเป็นไทยหมาน้อยป๊อกแป๊ก
อ่ะจีดละเนี่ยจีดละอ่ะงงละ
<laughs>
อี พี อี พี ที่แล้วก่อน อี พี ที่แล้วก็คือเรื่องของเราพูดบ่อยแล้วพูดเรื่องของคนอื่นบ้างดีกว่า
ใช่ เพราะว่าเหมือนครั้งแรกป่ะที่เรามาไลฟ์ด้วยกันอะ
ใช่ก็คือคู่
ต้นน้ำชมพ
ชมพูต้นน้ำ
ู
อืม
ถามจริง นี่ฉันพยายามฉันพยายามคิดเลยนะ เอ๊ะฉันจะพูดผิดหรือเปล่า
เออ ยังไงนะเออ
คู่เราก็
ไปเจอไป
ไปเปิดตัวกับแม่เรียบร้อย แบบไม่ทันตั้งตัว
ฉันเห็น ฉันเห็นมีแม่เธอเยอะมากใน X อะ
จริง
ใช
ใช่ แม่ทำอย่างเงี้ยอะไรอย่าง
่
แต่จูนว่าจูนว่า
เงี้ย
อี พี นี้น่าจะมีมีแม่เพิ่มขึ้นนะ
เยอะกว่าเดิมใช่
จริงเหรอ
อาจจะแม่ไม่ใช่แค่หนึ่งอาจจะแม่หลายคนอ่ะ
เออ ฮะ
แต่ที่มีอยู่คือแมวน้ำแน่นอนร้อยเปอร์
เอามันก็ต้องมีอยู่แล้วสิ
<laughs> เรื่องนี้ยกให้เป็นมีมแห่งชาตินะคะ
เออ ใช
ค่ะยังไงก็
่
ยังไงวันนี้แฟนๆที่รอดูอยู่อย่าลืมนะคะ ติด แฮชแท็ก WhaleStorexoxoEP แปด นะจ๊ะ
เก่งมากค่ะตาม
เขาเริ่มเล่นแท็กกัน
แปดแล้ว
สคริปต์
เมื่อไหร่อ่ะ
ว่า
ใช
จริง
่
เร็วมาก แต่ว่าก็จะได้จะ
เรามีร้อยอี พี นะทุกคนกลัวอะไร
โอ้โห ไปถ่ายตอนไหนอะ
โอเคโอเค ดูจนลูกโตอ่ะ
แต่อี พี แปดแล้วก็ยังแบบว่าเข้มข้นอยู่เลย
ใช
อืม
่
เอ้ยอยาก
ความเข้มข้นไม่แผ่วลงเลย
นี่นี่อยากรู้อะขอขอถามขอถามอะขอแทรกนิดนึง อยากรู้ว่าสองคนนี้ อี พี ที่แล้วอะ เรามีอะไรบ้างนะหมายถึงว่าคู่เนี่ย มีมีมีอะไรหรือว่าในกองเป็นยังไงนะ
อี พี ที่แล้วก็คือเราจับมือกันไปบอกแม่ว่าเราเป็นแฟนกันค่ะ
วายฉันน่าจะมีเอฟเฟกต์เนาะติ้งติ้งติ้งอะ
น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าชมพูจะทำใช่ไหม
คือชมพูเดินไปบอกแล้วก็
<laughs>
อ่ะจบเลย
จริงเหรอแล้วแม่ก็ทำ
เรา
โดย
หน้า
เราก็เลยเป็นมีมแม่
ใช่ โดยทิ้ง
เหมือนปะ
โดยทิ้งให้คนดูเดาว่าแม่จะไปทางบวกหรือไม่นะ
แต่พูดตรงๆนะ
แม่อาจจะทางบวก
พูดตรงๆว่าตั้งแต่แบบอ่านคอมเมนต์ทุกคนมานะ
อะ
ยังไม่มีใครเดาถูกเลยว่าแม่จะทำยังไงต่อ คือทุกคนแบบเดาหลายทางมากแต่ยังไม่ยังไม่อยู่ในช้อยเลยเพราะงานต้องดูนะคะคืนนี้
ให้ฉันเดาฉันว่าแม่บวกแต่อยู่ที่ว่าทางบวกหรือว่าพร้อมบวก
อ่ะ
อ่ะ
บวกบวกคือยังไงคือยอมรับได้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ก็อาจจะยอมรับได้หรือว่าพร้อมบวกกับลูกสะใภ้ไง
อ่า
เราเล่นใช่ไหมมันก็ต้องต้องมีแบบ
ก็ไม่ถูกนะ
เอ้าจริงเหรอ แม่อาจจะงงเหรอแม่
มัน
สรุปแม่
ซับซ้อนกว่าที่ทุกคนคิด
หรือ
เออ
หรือว่าแม่รู้อยู่แล้ว
หรือแม่ ไม่แน่
ก็
ไม่
ก็ไม่ใช่
เอ้า หรือว่าแม่
ทำไม
ก็
อาจจะพูด
อึกอัก
ไม่รู้
ว่า
ก่อนล่ะ
ไม่รู้
แม่อาจจะพูดว่ารู้ตั้งนานแล้ว
ไม่รู้ โอ้โห อีกแค่ชั่วโมงเดียวก็จะได้ดูแล้วค่ะทุกคนไม่ต้องเดาหรอกเพราะเดาไปก็เดาไม่ถูกจริงๆชาวเน็ต
เออ อืม
อี อี พีนี้แม่ยังไม่หายอึ้งมีคนบอก
แม่อึ้งต่อ
กลายเป็นคู่ MAEWNAM WAN เศร้าแทนปะ วายไม่รู้
อ่ะ
เอ้ยหรือยัง
ไม่รู้นะครับ
หรือเปล่า
ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้ว อี พี ที่แล้วมันแบบ หวานเกินหรือเปล่ารู้สึกมันแบบ แคนคอ อืม
อี พีนี้จะเป็นมาราแล้วเหรอคะ
เออ อะไรนะ
อี พี นี้จะเป็นมาราแล้วเหรอคะ
ก็ <laughs>
เออมาระ
มาระมาระตอนนี้เลิกให้ทำกะเพราก่อนเราต้องเป็นต้มแซ่บไปก่อน
ผัดเออหรือว่า อี พี เนี่ยจะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน
<laughs> อุ้ยฉันได้ฉันเห็นโจทย์อันนี้มาฉันมีโพย
อุ้ย มีคนบอกว่า MAEWNAM WAN เลิกกันให้ดูทีค่ะ
อุ้ย
เฮ้อ
ตอนง้อนี่แหละ เดี๋ยวรอดูเลย <laughs> มีปะ อ่ะฉันขออ่านโพยหนึ่งที
มีปะ
ถ้าเป็นอาจารย์แล้วต้องให้คะแนนความหวานของทั้งสองคู่ คิดว่าแต่ละคู่ตอนนี้ได้คะแนนความหวานเท่าไหร่ เราจะให้กันสี่คนหรือว่าจะให้แฟนๆพิมพ์
เอา เออเออ
เป็น
ให้กัน
เออ
คนคน
ก่อน ให้กันก่อน ให้กันก่อนไหม
เออเป็นคนคนเลยว่าความคลั่งรักแต่ละคนเป็นยังไง
เออเออเออให้กันก่อนให้กันก่อน
โอ้ย ฉันต้องเริ่มก่อนสินะ <laughs> ก็คุณวานอะถ้าคุณวานแล้วกัน ให้ความหวานของวาน MAEWNAM ตอนนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์
ยังจะเล่นตัวงงว่ะ
<laughs> ไม่ไม่งั้นมันไม่มีอะไรโดนว่าโดนแซวไง
โอเค
ถ้าเราให้เต็ม เอ่อ ส่วนสองคนนี้ ต้นน้ำกับชมพู จริงๆแล้วถ้าถ้าตัดเรื่องเรื่องแบบว่าเออเรื่องที่กลัวแม่รู้อะรู้สึกว่าหวานเต็มแม็กมาก หวานเจี๊ยบอะ
อืม
อืมแต่ดราม่าก็ก็สู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะอ่ะน้องเลิฟ
หรืออาจจะไม่มีดราม่าก็ได้ปะ
เขาดราม่าอยู่ค่ะเขาดราม่าดูอีพี
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ความคลั่งรักทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า MAEWNAM เต็มร้อยให้ล้าน คือ
สิ่ง
คลั่งรักเกิน
ฉันให้คะแนนคือ <laughs> ฮอปเห
อันนี้คืออะไร
พี่เจอ
รอ เย็นเหรอเย็น
ขอบคุณนะ
มันเศร้าแล้วมันเศร้าตั้งแต่ตอนนี้เศร้าเหรอ
เอา เอาเหรอ
คือมันคลั่งรักเกิน ก็ต้องรอดูต่อไปว่ามันจะคลั่งรักกันจน เรื่อยๆหรือเปล่าอ่ะ หรือมันจะพลิกล็อกกันน่าดู ก็ต้องรอดู อี พี นี้
มาต่อไปน้องจุยคิดว่าไงจ๊ะ
อืม นั่นจะคิดว่าโจทย์คำถามอะไรนะ
เอาเออถ้าถ้าให้คะแนนความหวาน
ให้ไป เออให้คะแนนความความหวานความคลั่งรักของตัวเอง
ของตัวเองของคู่ตัวเองใช่ไหม
ของทั้งสองคู่สองทั้งสองคู่อ่ะคู่ข้คู่ วาน MAEWNAM กับต้นน้ำกับชมพูเป็นยังไงให้เท่าไหร่
อ่า ให้วาน MAEWNAM ล้านเลย
โอ้โห
เพราะยังไม่เห็นทะเลาะกันสักที
อ่
นี่ชงอยาก
เฮ้
า
ให้ทะเลาะกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ย
เข้าใจไหมว่าคนดูต้องการดราม่า
เลยเหรอ
เหนื่อยจะถาม
เธอจะให้พวกฉันทะเลาะกันทำไม
ถูกเอ้าถูก
ขอร้องอย่าอย่าอย่าทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นฟิลเตอร์ดิ
แต่ เออ ใครมีฟิลเตอร์อะไรตลกตลกงัดออกมา มิวนิกไม่มีแน่เลย
นี่
ใช่หนูไม่มีอะทำไงดีอะ
มิวนิก คาดหวัง คาดหวัง
ยูนิค
ไม่มีอะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรงั้นทำหน้าตลกเอาก็ได้ถ้าไม่มี
ไม่มีอะมันหาจากไหนอะ
เออเออหนูทำหน้าตลกไปเออ
ฟิลเตอร์ <laughs>
น่ารักว่ะ
เอ๊ะทำหน้าเหมือนทุกคนอยู่
โอเค เฮ้ยบทฉันบทฉัน
เอาเอาเอาขอโทษขอโทษละกัน
เออเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ส่ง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 ใหม่
เอาขอโทษละกันขอโทษละกัน
ไม่เล่นแล้ว เอางี้อ่ะต่อต้นน้ำชมพู
อ่ะสักนิดสักนิด สักนิดเผื่อให้เขาไปทำเป็นมีมหน่อย
คือต้นน้ำชมพู ไม่เอาไม่เอาต้นน้ำชมพูแล้วกัน ต้นน้ำชมพูคิดว่าให้ความหวานสัก เจ็ดก่อน เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเชิดฟ้ายังไม่ออก ทุกคนต้องรอก่อนนะ
อืม
เชิดฟ้านี่คือไฮไลท์ของเรื่องนี้นะคะ
เฮ้ยเขามีจริง
ฉันอยากดูอ่ะ
ของต้นน้ำชมพู
เขาไม่ได้มีแค่นั้นป่ะเขาไม่ได้มีแค่ pilot ใช่ไหม
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
ไม่ใช่สิยังมันยังไม่ออกสิเจ๊
รอเลย
เจ๊ต้องรอก่อนนะ อ่ะไปไปมิวนิกไปไปมิวนิกเอาอะไรที่มันสาระสาระหน่อย
อุ้ย
พี่เราสี่คนอยู่ด้วยกันนี่ไม่น่านะ ของหนูเหรอถ้าให้คู่วาน
บอกแล้ว
MAEWNAM คือเขาแบบทะลุประหลอดไปมากตอนที่ MAEWNAM มองคุณวานอย่างข้างรัก
อืม
ที่สุด <laughs> คุณวานชอบใจ ส่วนคู่ต้นน้ำชมพูรู้สึกว่าขอเพิ่มคะแนนความรักจนกลายเป็นความกล้าละกัน
แปลว่าความรักกลายเป็นความแค้น
ให้ <laughs> ความรักกลายเป็นความกล้าให้ให้ได้พันเต็มสิบเลย
อือหือ
เออ
แบบว่าหนูว่าหลายคนก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าชมพูนี่แบบพูดหลายรอบมากว่า เขาตัดสินใจแล้วแล้วก็บอกแม่แม่หนูมีอะไรจะบอกแต่เขาวเนี้ยมันคือของจริง
อืม
อืม อย่ามาว่าชมพูนะ
อ่ะ เอ้ยยังไม่พูดเลย
<laughs> ออกตัวไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน
คือคือเอางี้อยากรู้ว่าแฟนๆมีวิธีอะอย่างแม่รับมือกับคุณแม่ยังไงใครใครอะให้ให้แฟนๆคอมเมนต์บอกว่าส่งกำลังใจให้ชมพูกับต้นน้ำกับการเข้าหาแม่ให้แบบเป็นลูกรักเป็นลูกสะใภ้ที่น่ารักเป็นแฟนของลูกที่ดีอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์กันหน่อย
เดี๋ยว ให้นี่ดูจ้า ดูหน้ามาดูดูดูหน้าแม่กับหน้าฉัน
<laughs> แต่ตอนเนี้ยช่วย ช่วย ช่วยมิวนิกก่อนตอนเนี้ยช่วยมิวนิกก่อน
โอเค
มิวนิกหมุนติ้วละ
อืมฉันก็เครียดใช่ย่อยนะจ๊ะ โอเคโอเคลูก
มิวนิกหมุนละ
เอลนี่
มิวนิกไปไหนอ่ะ เฮ้ยกลับมาก่อน
มิวนิกกลับมาก่อน กลับมาก่อน
ฮัลโหล
เฮ้ยเสียงฉันเป็นยังไงอะเสียงฉันอิวอิวอิวอะ
มิวนิก เน็ตบ้านพี่มันโอเคนะ
นั่นคือเป็นการชวนไปหาที่บ้านแบบงงๆป่ะแบบเนียน
นั่น
ยูนิคหายไปแล้วช่วยด้วย
เอา
อ่ะ
เอา
ไม่เป็นไร
พี่มิวก็เหมือนเฮ้ย อันนี้เป็นที่เน็ตใครวะทำไมรู้สึกเห็นภาพทุกคนแบบเบอร์เบอร์นิดนึง
เอาพี่
ฉันจ่ายเงินแล้วนะ
เฮ้ย
ฉันจ่าย
<laughs> หายไปเลย
ของพี่มิวอ่ะ
เงินค่าเน็ตละ
ตอนเนี้ยเหมือนของพี่มิวอ่ะไม่ชัด
เออหรือมันเป็นที่เน็ตพี่มิวหรือเปล่า
ชัดแหละ
เลิกลักเลย อย่านะอย่านะฉันจะมาเป็นสองเรื่องไม่ได้เรื่องที่แล้วฉันก็เป็น
ไลฟ์ที่แล้วเป็นไหม ลามิวนิกหน่อย
เน็ตใครเอ่ยเน็ตใครอย่าเน็ตฉันอย่าเน็ตฉัน
นี่มาเอ้า
มาละ
ค่ะ
Welcome back
เออมา
ใครเอาหนูออกไป
ไม่
ไม่มีใครเอา
หนูออกของหนู
ไม่มีใคร
หนู
เอง
ทำ
หนูออกไปเอง
หนูออกของหนูเอง
มันรู้นะ
เฮ้ยฉันฉันฉันเห็นข้อนี้ฉันเห็นข้อนี้ในเรื่อง MAEWNAM กับคุณวานเรียกลูกค้าเข้าร้าน
เอาคำถามตอบก่อน
ในแต่ละคนลองพูดชวน เรียกคนดูมาดู อี พี แปดหน่อย เราเราย้อนไหมเมื่อกี้ฉันเริ่มก่อนละ เราย้อนไหม
อืม
เมื่อกี้เธอยังไม่ให้เขาตอบเลย
เอาเหรอ
เรื่องแม่อะเออ
ไม่นะให้แฟนๆตอบไง
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้อ่านเลยมาอ่ะอันนี้เราลองย้อนเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์รอ
ไม่มีใครตอบเรื่องแม่เลย
เออไม่มีใครตอบเรื่องแม่เลยอะ แม่เขาไม่รักก็กลับบ้านกับแม่ลูกโอ้โหโคตรจะเศร้า
อืมนี่
อุ้ย ไม่เป็นไรหนูรักเขาหนูอยู่ต่อ
ว้าย ใครจะไปอยากกลับกับแม่ล่ะ
<laughs> ไม่กลับกับมัมมี่หรอกนะ
<laughs> อ่ะขอวิธี เรียกลูกค้ามาดู อี พี แปดหน่อยจ้า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
มอนอไป
โอเค
เรียกลูกค้ามาดู อี พี แปดเหรอ จริงๆไม่ดู อี พี นี้ก็ถือว่าพลาดนะ เพราะเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นใน อี พี เก้าไม่รู้เรื่องแล้ว รู้สึกว่ามันเป็น
เออ
อี พี ที่ค่อนข้าง พลิกผัน
อืม จบแล้วเหรอ
แต่จะพลิกผันไปทางไหน
อืม
อ่า
ก็อยากให้มาดูเยอะๆ เอาจริงๆตื่นเต้นทุก อี พี แหละ เวลาที่แบบว่า อี พี มันจบแล้วไปแบบดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ อุ้ยทุกคนจะคิดยังไงนะ
อืม
อี พี นี้ก็รอดูเหมือนกัน เพราะว่ามีจุดพลิกๆเยอะ
มันแบบ พลิกเรื่อย
อืม
โอเคมาต่อไปน้องจูน
เอ่อ มาดู อี พี แปดกันเถอะนะคะเพราะว่า อี พี แปด วาน MAEWNAM เลิกกัน
โอ้โห
ๆอืม
เลยเหรอคืออันนี้น่าสนใจ
เดี๋ยว
อันนี้คือแช่งบอ
เลยนะ
เดี๋ยว
คือเป็นการ
เดี๋ยววันนี้นะแป๊บหนึ่งที่หนึ่งเทรนไทยเลย
เป็นการที่แบบว่าชักชวนแบบพลังบวกเชิงลบมาก
เออพลังบวกเชิงลบปะ
ล้อเล่นก็ก็ อี พี นี้ในส่วนของต้นน้ำชมพูละกัน ก็จะมีความตลกโปกฮาของแม่ส้มเหมือนเดิม ก็อยากให้ทุกคนมารับแบบพลังงานดีๆ
อืม
เออ แบบความตลกก่อนที่เราจะไปพรุ่งนี้ที่จะแบบไปทำงานกัน เออ
อ่าโอเค
feel นั้น
ต่อไปน้องเลิฟ
ก็มาดูความน่ารักความคลั่งรักของ MAEWNAM แต่มันจะคลั่งรักอย่างเดียวหรือเปล่าอ่ะก็ต้องรอดูหรือฉันจะเจอแม่แล้วฉันเครียดแล้วฉันก็แบบโอ้ my god อีกรอบหนึ่ง
<laughs>
คือเวลา MAEWNAM เจอแม่ทีไรหน้า MAEWNAM เจอแบบ
เออ
เหมือนอมทุกข์
ไม่พูดต่อพูดต่อพูดต่อไม่เป็นไร
หน้า MAEWNAM มันจะอมทุกข์เวอร์เวอร์เข้าใจปะก็ลองดูนะคะมันมีอีกหลายปมให้คลี่คลายว่าแบบจะเลิกอมทุกข์เมื่อไหร่เวลาเจอแม่อะไรเงี้ยเมื่อวานมันแม่ด้วย
อืม เอา
เอาแม่นี้มีบุญคุณอันยัง
<laughs>
ผ่านค่ะ
โอเค ก็สำหรับ อี พี แปด ใครที่รอซีนอะไรอยู่ ถ้าไม่ดูก็จะไม่รู้ว่ามีซีนนั้นจริงๆหรือเปล่า
อ่า
อืมคืนไหน
เอางี้คือเราอาจจะคิดว่าเฮ้ย
คืออะไรอะ
MAEWNAM MAEWNAM อาจจะแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับคุณวานสองคนนี้ก็อาจจะอ่ะสองคนนี้น่าสนใจนะอะไรนะของจูนกับมิวนิกอะก็อาจจะต้องไปลุ้นไงว่าสรุปแม่จะคิดยังไงอันนี้ก็คือน่าดูละหนึ่งสองคือคุณวานกับ MAEWNAM นี่คิดว่าอาจจะมีตัวละครเพิ่มหรือเป็นตัวละครลับที่มาแทรกระหว่างเราหรือเปล่าหรืออาจจะไม่แทรกก็ได้ต้องรอดูนะคะคืนนี้
ใครอีกวะ
ใครอ่ะเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าใคร
คือนักแสดงยังงงเลยว่าเอ๊ะใครนะ
เออใครอ่ะ
ใครจะใครจะรู้อาจจะมีตัวละครใหม่มาทำอะไรสักอย่าง
หารร้อยหารร้อยหารร้อย
<laughs>
เรื่องนี้ใช่ไหม
ค่ะหารร้อยก่อน
เรื่องนี้
เรื่องนี้สิ
เรื่องนี้หรือเรื่อง
ใช่ไหมซีน
เธอ
หน้าเอางี้
โอ้โห
เรื่องนี้หรือเรื่องหน้า
เรื่องนี้เรื่องนี้
ซีนเสื้อกล้ามต้องมาแล้วเสื้อกล้ามไหนอะ
ใครใส่เสื้อกล้าม
ซีนเสื้อกล้ามไหนเหรอ
อะไรอะ รายการ
อ๋อพี่มิวใส่เสื้อกล้ามซีนพรี
อ๋อเห
ฮะ
เซนต์
รอ
ซีน present ไง
ยังไม่ไปเหรอเป็นซีนที่ยังไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวต้องรอดูไงจ๊ะคือถ้าเราพูดอย่างเงี้ยแฟนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อันอันเดิมป้าแต่ใครจะไปรู้มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆที่มากกว่าเดิม
สรุปตัดออกหมายถึงว่าไม่ตัดออกอากาศนะตัดออกไปเลย
โอ้โห ตัดพี่ออกไปตอนนี้เลย
เออ
อ่าแล้วก็ขอคนละหนึ่งท่าเมื่อดู อี พี แปดจบจะมีอาการแบบไหนสำหรับสปอย อี พี แปด
โอ้ยแปดเหรอ
อุ๊ย อันนี้คือปวดหัวกับทุกคนไม่ใช่ <laughs> อ่าท่าท่าหนึ่งอ่ะ
อันหนึ่ง
ต่อไปใครดี เราทำพร้อมกันไหมเราทำค้างแล้วให้คนคนแคปไหม
อ่ะ อ่ะ
โอเค
พร้อมแคปนะคะทุกคนพี่มิวเอาฟิลเตอร์เปลี่ยนก่อน่ดี
หนึ ง เอายัง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาตขอโทษขอโทษขอโทษ
เอายัง
มา
ๆหนึ่งสองสาม
โคจะเศร้า
เอ้าอาจจะเขินจนปิดหน้าเอ้า
แต่เมื่อกี้สี่คนไม่มีใครทำเหมือนกันเลยนะ
ใช่
จริงเหรอไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรเอาตาม feel ทุกคน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเข้าไปดูในสองใน X ใครที่แบบแคปหรือว่าเอามีมพวกเราในไลฟ์อย่าลืมนะคะ ติด hashtag w e l s t o x o x o e p แปดนะคะ เดี๋ยวเข้าไปส่อง
ครับ
เอ้า
นั่น
ผมเอ้า
หลุดอีกละ แม่อาจจะตามอยู่ ชมพูเป็นยังไง
ใจเย็นๆน้องมือใหม่หัดไลฟ์ครั้งแรกโอ้โห
<laughs>
น้องอาจจะยังไม่ค่อยชินไม่ค่อยชินไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเข้าใจได้ เผลอเผลอกดไปหรือเปล่า
มีคนบอกว่าไม่รู้จะเชื่อใครเลยตอนนี้
เธอคอมเมนต์ฉันเธออ่านตรงไหนไม่รู้จะเชื่อใคร
มีคนบอกว่าในนี้ใครปกติบ้าง
ไม่ไม่มีเลย
อยากให้อยู่ด้วยกันค่ะสี่คนนี้ และอยากให้ได้เล่นเกมด้วยกันด้วย
มีคนบอกเม็ดมาก
โอ้ย <laughs> พวกเราคือแก้วมังกรค่ะ
เดี๋ยวแฟนคลับจะเอาไปแปลแล้วก็อะไรคือเม็ดซีดเมนี่ซีด
<laughs> เอ๊ะ ไปไหนแล้ว
มีเมนอะไรน่าอ่านบ้างทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยสิ
เอาใหม่เอาใหม่ เรามาอ่านคอมเมนต์แฟนๆไหม
อืม นั่น
มาแล้ว มาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ทุกคนถ้ามันหลุดอีกอะทุกคนไลฟ์ไปเลยนะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
เอ๊ะ ไม่เราจะไม่ทิ้งเธอ เรายังมีเวลารอเธออยู่อีกตั้งครึ่งชั่วโมงเลย
เราไลฟ์ถึงสองทุ่มนะรู้ยัง
อ้าวเหรอ โอ้โหโคตรจะเศร้าอ่ะ
คือเราก็ต้องให้เขาแฟนคลับไปเตรียมตัวในการคือแฟนคลับดูไลฟ์แล้วปุ๊บเปิดทีวีต่อเลย
หนูว่านะแฟนคลับ ต้องเตรียมอะไรดีอะ ไม่รู้จะต้องทิชชู่หรือว่าต้อง ต้องแบบ ซ้อมกรีดเหรอบริหารกล้ามเหรอบริหารกล้ามเนื้อที่ ไม่รู้อ่ะ แก้มดีกว่าหัวใจเอา เอางี้
ทิชชู่ไม่ต้องใช้ละ
ในระหว่างที่เรานั่งดูคอมเมนต์ของแฟนๆ ก็อยากจะฝากหน่อย เราจะมี Final อี พี นะคะ แฟนมิทติ้ง อย่าลืมนะคะ
ครับ
กดบัตรได้ตั้งแต่อาทิตย์นี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหานี้แล้วนะจ๊ะ มาเจอกับพวกเรานะ
ครับผม
กับนักแสดง w e l s o เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นะจ๊ะ
ครับผม
อุ๊ย จะผิดไหมโอ้ เดี๋ยวนะ ไม่เอา <laughs> คอมเมนต์ที่ขอไม่อ่านนะจ๊ะ
หลังจบ อี พี แปดมาไลฟ์ไหม ไม่มาแล้วทุกคน เพราะงั้นมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้เลยตอนนี้
ใช่ สาธุเก้าเก้าขอให้กดได้ค่ะ ก็เรามาอวยพรดีกว่า ขอให้แฟนๆ กดได้ทุกคน หรือว่า
อืม
เอาเอาก่อน เอากดให้ได้ให้ก่อน กดได้ให้ เอ้ย กดให้ได้ก่อน
กด
<laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ขอให้แฟนๆ กดได้นะจ๊ะ แล้วก็มาเจอพวกเรากับนักแสดงคุณวานร้านชำนะจ๊ะ มา
ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงด้วยนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้มีเพลงประกอบสองเพลง เพลงเร็วเพลงหนึ่ง เพลงช้าเพลงหนึ่ง
เฮ้ยฉันอยากรู้ว่าเพลงเพลงเธอ
ไปฟังกันได้ฮะ
เพลงเธอเรียกว่าอะไรนะอะไรนะ เหนื่อยจะถามเหรอ
เหนื่อยจะถามค่ะ
ตอนนั้น
เอ้ยอยาก
ซี
ใครพูดว่าเหนื่อยพูดอะ
ลองร้องยังไงนะลองต้นต้นว่ายังไงนะ
ตอน
เหนื่อยที่ต้องถามว่ารักของเรา มันจริงใช่ไหม
ตอน
เฮ้ย อะไร
ตอนนั้น ตอนนั้นมีคนโปรโมทเพลงเนี้ยไม่แน่ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนพูดเหนื่อยจะพูดนะ
ก็นี่ไง
ออก
<laughs> นี่ไง นี่ปะนี่ปะฉันปะ
เออ
เหนื่อยจะพูด
ฉันเอง
เออเหมือนเหมือนอ๋อด้วย ตอนตอนที่เราไปดูหนังเลยปะ
ฝากเพลงเหนื่อยจะพูดให้ทุกคนงง
<laughs>
อะไรนะ
หมายถึงว่าตอนนั้นที่เธอฝากฝากเพลงไงแล้วทุกคนงงว่าเพลงไหนนะ
เออ
เอ้ยมัน
เออ
นี่นี่นี่ว่าน่านี่น่าจะพูดว่าเหนื่อยจะพูดแต่นี่น่าเบื่อเบื่อจะถามปะ สักคนอ่ะเออพูดพูดในในโรงหนัง
เออเออสักอย่างน่ารักดี
<laughs> แต่แฟนๆเขาจำเพลงเธอได้นะเลิศ
เออ
เออ
เฮ้ยจะสองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้วทุกคนมีใครแบบเตรียมตัวแล้วไหม หรือว่าตอนนี้เราควรจะปล่อยมิวนิกออกจากรถก่อน <laughs> เอ็นดูน้องอ่ะ
มิวนิกหนูลูกอยู่กับพี่อยู่หรือเปล่า
อยู่อยู่อยู่กับพิซซ่าปิดปิด
อ๋อโอเค
เอางี้โอ้เดี๋ยวกันนะอย่าเพิ่งไปกันนะทุกคน รู้สึกว่าสัญญาณเริ่มบอยู่แล้ว อ่ะก่อนที่เราจะออกจากไลฟ์นะคะ ก็ยังจะขอฝาก Final อี พี นะคะ fan meeting กดบัตรได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะจ๊ะ อ่ะก่อนไปเรา
ที่ที่ที่
แบบ
ส่งกำลังใจ
ที่ไหนที่ไหนมีคนถามว่ากดที่ได้ที่ไหนคะ
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ปะ
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่ อ่ะแล้วก่อนจะไปก่อนที่เราจะไปดูซีรีส์กันนะคะ เรามาโพสท่าให้แฟนๆได้แคปกันดีกว่า
โพสท่าอะไรอ่ะ
อ่ะเริ่มเลย
อะไรก็ได้เหรอ
ท่าอะไรอะ ไม่หูปลาวาฬนะ ใครชอบของหูปลาวาฬนะ
อุปวานทำยังไงอะ
เอาโพสท่าที่เป็น character ตัวเองก็ได้มา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยวเราไปดูซีรีส์กันดีกว่า เตรียมตัวนะจ๊ะไว้เจอกัน
ครับผม
โอเค
ไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ายจ้า
ย
ฝากแฮชแท็กด้วยนะคะ
See ya อย่าลืมนะคะ hashtag WhaleStorexoxoEP แปด นะจ๊ะ เดี๋ยวพวกเราเข้าไปส่องนะ โอเค บาย
บ๊ายบาย